นั่งเลยครับนั่งเลยครับ 7:23 น.นะฮะ18 ธันวาคม 2564ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ คณะศรัทธาเนี่ยมานั่งยกสองมือนะครับผมยกได้ยกนะยกไหวไหมยกไหวไหมท่านจะได้ไม่ต้องก้ม ยกไม่ไหวก็แตะสองมือจ้า ขวางนะจ้าขวางนะจ้า ถอยหลังมาหน่อยลูกไม่ต้องเดินนะขวางท่านถอยหลังมาหน่อยถอยหลังนิดนึงถอยหลังมานิดนึง นี่
น้อง กราบหลวงตาเป็นวงกลมนะหลวงตาท่านวนอ้อมแล้วก็จะ มุ่งหน้าออก
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ยกเลยครับยกสองมือเลยครับ มีอะไรจะถวายไหมครับ ถ้าไม่ถวายเอากระเป๋าไว้ข้างหลังพี่เอาเป๋าไว้ข้างหลังเลยไว้ข้างหลัง อย่าขวางพี่ถอยหน่อยพี่ผู้ชายถ่ายรูปหลบหน่อยเร็ว ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยอย่ามาบีบ
ท่าน
มาใหม่มาใหม่มาใหม่นั่งเลยจะนั่งขอพรไหมนั่งขอพรเอากระเป๋าใครเก็บเลยพี่ดันเลยดันออกไป ดันออกไปดันออกไปขวางหลวงปู่ นี่ฮะ หมอตีนะฮะก็เดินทางมากราบไหว้หลวงปู่นะฮะตั้งแต่เมื่อคืนนี้
3 กิโลครับผม เท้าเปล่า3 กิโล
เนี่ย ชนครับท่าน อ้าวหลบไป นิมนต์หลบหลบครับหลบหลบนิมนต์ทางบนทางขวานิมนต์ทางขวาครับนิมนต์ทางขวา นิมนต์ทางขวาครับ อ้าวอย่าเดินตามหลังพระเณรนะผู้หญิงอย่าเดินตามหลังนะครับผู้หญิงหลบก่อนนะ อ้าวหลบก่อนนะครับหลบก่อนนะ หนุ่มหลบก่อนลูกอย่าไปเดินขวางปู่ลูกหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนนะหลบก่อนครับหลบก่อนนะครับ ผู้หญิงอย่าเดินตามห่างนิดนึงครับคุณพี่ครับเว้นระยะห่างนิดนึงนะ นี้ท่านก็กำลังจะขึ้นไปกราบลา พระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะ นี่สามเณรพราหมณ์ก็แหมเดิน
ประตู
แล้วอาวุธจับก่อนหลวงพ่ออยู่ข้างหลังด้วย อาวุธดันให้หลวงพ่อข้างหลังก่อน นั่งเลยครับแม่นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยครับนั่งเลย
แค่มีลายแล้ว
ไม่ต้องขึ้นนะครับไม่ต้องขึ้นนะฮะเดี๋ยวหลวงปู่กราบข้างบนนะฮะเราอยู่ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวโยมรอนะครับ
รอข้างล่างนะครับรอข้างล่าง อันนี้นะฮะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธฮะครูบาไก่แล้วก็สามเณรพราหมณ์ ก็กำลัง จะ กราบนะครับพระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะ แล้วบรรยากาศด้านล่างนะฮะเนี่ย คนก็ ยืนดูอยู่แต่ว่าเส้นทางไม่ใช่เส้นทางนี้นะที่ท่านจะ เดินลงไปเดี๋ยวจะไปไหว้ พระศิลาขาวแล้วก็จะไป ออกอีกทางหนึ่งนะฮะ
เที่ยงเมื่อวานที่ ถึงเนี่ยยังไม่นอน
อ่ะหันกล้องออกก่อน หันกล้องไปทางอื่น ท่านเปลี่ยนคลองผ้าท่านฉันน้ำเราไม่ถ่ายกันเนาะ บอกว่าหันกล้องไปทางอื่นพี่ยังจะถ่าย <laughs> ผมยังหันทางอื่นเลยท่านเปลี่ยนคลองผ้าท่านฉันน้ำฉันอาหารเรายังไม่ถ่ายเนาะ
นั่งที่นี่
อ่ะปัดแต่งนู้นเลยครับปัดแต่งนี้แล้ว
มานั่งตรงนี้นะพี่นะนั่งฝั่งนี้ครับ
มานั่งเบี่ยงมาทางนี้ครับ เจสวัสดีพี่
สวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
เบี่ยงมาทางนี้นะครับ
นี่ฮะ
เบี่ยงมานั่งฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ
คุณสุรเชนนะครับนี่ก็เป็นหัวหน้าสำนักงานนะครับ ฝ่ายจัด ดูแลนะครับผลประโยชน์นะครับขององค์พระปฐมเจดีย์นะฮะก็อำนวยความสะดวกนะในสถานที่นี้นะครับ ก็นะฮะ
ไปที่ เจ้าวาด
ป๋าเชนหวังดีแต่ไม่ทราบนะฮะก็ไม่เป็นไรบอกกัน จะมาช่วยขยับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะกล้องนี้นะครับ นะครับได้ครับพิยาเข้าเลยครับ ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ1 2 3บันทึกวิดีโอด้วยครับ สาธุครับอ่ะ นะครับ อ๋อโทษทีครับ เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวขอทางนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอทางนะฮะ
ขออนุญาตครับ
สวัสดีครับพี่ครับครับพี่
นำต่อทางก่อน
ครับผม
เบี่ยงไปทางนู้นเลยครับตามที่ผมบอกครับไปทางนู้นเลย
ก็นำเสนอให้คนได้รู้ครับเส้นทางความศรัทธาบางคน เขาไม่รู้ช่องทางเราไม่นำเสนอก็จะไม่รู้ก็นั่งรอกันผิดทางมั่งอะไรมั่งครับพี่
ไปเส้นไหน
ใช่ครับใช่
รอเวลา
ครับ เดี๋ยวขณะนี้นะฮะ หลวงตาบุญชื่นท่านก็ได้มากราบลาพระร่วงโรจนฤทธิ์นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวท่านจะนะครับเดินไปอีกมุมหนึ่งนะฮะไปกราบลาพระศิลาขาวนะครับเสร็จแล้วท่านก็จะไปกราบลาพระพรหมเวทีเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนะครับก่อนที่ออกเดินธุดงค์ต่อ เส้นทางธุดงค์วันนี้นะฮะเดี๋ยวมุ่งหน้าไปทางแยกวัดใหญ่ตามถนนหลังพระเลี้ยวขวาสะพานเกวียนและถนนพญาพานเลี้ยวซ้ายออกแยกเจ๊กเลี้ยงมุ่งหน้าโค้งวัดกลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกแยกเจ๊กกอมุ่งหน้าสู่ถนนตากล้องดอนตูมนะฮะ ปัจจัยอย่าถวายนะกระเป๋าไว้ข้างหลังครับกระเป๋าเงินกระเป๋าถือไว้ข้างหลังนิดนึง เดี๋ยวเพราะว่ามีตังอยู่ในนั้นนะเดี๋ยวท่านจะเอาบัตรนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ของ องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะรวมถึงเจ้าที่หน่วยกู้ภัยเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
กระเป๋าวางครับ
จิตอาสาต่างๆที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะวันนี้
ครับพี่กระเป๋าวางไว้ด้านหลังนะครับ
โอ้โหนี่ฮะความงดงามของพระปฐมเจดีย์นะท่านผู้ชมครับ
ผ้าหลบเลยครับผ้าเอาหลบเลยผ้าเอาแค่พวงมาลัยอย่างเดียวใช่
แล้วที่นี่นี่ต้องบอกว่าเข้มแข็งจริงนะฮะ
ขาไม่ดีขาไม่ดี
เพื่อนเราแม่ใส่ซิกซาวเออร์เลย
นี่ต้องบอก
ข้างไหนพี่เนินดำเลยนะพี่เนินดำเลยนะ
ครับเดี๋ยวนี้ครับเดินตามนี่เลยอันนี้เป็นวิหารแก้ว วิหารแก้วที่เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อเดี๋ยวนะฮะก็คือเป็นเขาเรียกวิหารหลวง
ใช่ครับ วิหารหลวงครับเขาเรียกวิหารหลวง ใช่ครับ
ครับหรือว่าวิหารแก้ว
ใช่ครับ
บรรจุข้างในนี่ บรรจุอะไรนะฮะ
มีพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อครับหลายคนหลายท่านก็ไม่รู้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็มาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์มาไหว้พระร่วงโรจนฤทธิ์อย่างเดียว
ใช่ครับ ด้านล่างจะเป็นพระอุโบสถ
อ๋อ
ด้านล่างตรงนั้นจะเป็นพระอุโบสถ
เดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นจะต้องไปไหว้พระศิลาขาวถูกไหม
พระศิลาขาวจะมีสองที่จะมีที่พระอุโบสถกับที่นู่นจะต้องถามหลวงปู่ก่อนว่าหลวงปู่จะไหว้ที่พระอุโบสถไหมเพราะว่าที่อุโบสถจะเก่าแก่กว่า
อ๋อครับ เดี๋ยวถามท่านเลยน่าจะไหว้ที่พระอุโบสถนะฮะ ถ้าท่านเดินมาทางพระอุโบสถแล้วนะฮะ
ข้าวโพดไหมครับ เอาโบสถประจำ วัดนะครับ ประจำ
ที่นะครับ
หลวงปู่วอสิบนะ พระที่แล้วข่าว ใกล้เคียงวอสิบแล้ว
มือไว้นะครับ มือไว้นะครับ มือไว้นะครับ
ด้านล่างจะเป็นรูปจำลองของพระศิลาขาวส่วนองค์จริงจะอยู่ในพระอุโบสถ
อ๋อครับ พี่เสื้อขาวชื่ออะไรนะที่ขับรถปู่
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์
พี่เบียร์นะ
ถ่ายรูปกูหน่อย
พี่เบียร์
เร็ว
ปู่บันไดครับบันได เร็วเร็ว รองเท้ารองเท้าไปรองเท้า
ย้ายขวาเลยครับ ย้ายเลยครับ
ถอยหลังไปหน่อยพ่อถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลัง
ครับ
ถอยหลังหน่อยครับถอยหลังไปหน่อย
ยกน้ำขึ้นครับ
ถอยหลังไปหน่อย ถอยหลังไปหน่อย ยกถวายท่านนั่งนะนั่งนะนั่งนะนั่งนั่งนั่งถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยนี่ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยฟังดูก่อนดูก่อนถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยดูก่อนถอยหลังนิดนึงครับขาโทษทีเร็วเร็วเร็วเคลียร์ไปเคลียร์ไป
นี่
ได้แล้วถอยหลังหน่อย ไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้วเนี่ยเอาแค่นี้พอแล้วนี่อยู่ฝั่งเดิมก็ได้ ถอยหลังไปดิถอยหลังไหมถอยหลังเร็วถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังอีกถอยหลังอีกเร็ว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 น้ำไปเร็วถอยหลังอีกอีกอีก เออ นี่แหละครับมาช่วยกันนะฮะเอานั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย ขณะนี้เนี่ยท่านลงมาจากบันไดขององค์พระปฐมเจดีย์แล้วฮะนี่ อ้าว ก็กลหนวุ่นวายกันสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรฮะอย่าโกรธกันนะฮะมาทุกคนที่มาเนี่ยมาศรัทธานะฮะ มานี่ภาพบรรยากาศวันนี้นะฮะแน่นกัน โอ้โหแน่นตั้งแต่บันไดองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ถอยหลังไว้หน่อยนะจ๊ะคุณแม่อย่าเบียดกันนะข้างหลังอ่ะ เบียดกันมากข้างหลังเบียดข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าหัวทิ่มมาชนจีวรท่านไม่ได้นะใจเย็นๆนะ โอ้โหหน้าใสสวยกันทุกคนเลยนะนี่นะอิ่มบุญกันหมด สวยจ้า สวยทุกคนนี่เอาเหล้าหรืออะไรอ่ะอ๋อน้ำผึ้งแหมสีนึกว่าเหล้าตกใจหมด บอกด้วยว่าเป็นน้ำผึ้งมาถวายโหสีเดียวกันเลยนะฮะ คุณแม่ชอบใจขำใหญ่อยู่ที่ไหนจ้าคุณแม่
อยู่นครปฐมเนี่ยแหละค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
58ค่ะ
58โอ้ยังสาวเลยนึกว่า42
ขอบคุณค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะเช้าวันนี้นะฮะ 7:39 น.นะฮะดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะครับนำเสนอเรื่องราวความศรัทธากันอย่างต่อเนื่องนะฮะ ครับพี่
นะครับเอามือจับไว้แล้วยก
นั่นแม่หลบเนี่ยเดี๋ยวผมเดินตามหลวงปู่มาเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวไปถึงถนนแล้วเดี๋ยวเข้าไปพี่ครับพี่ เดี๋ยวจะส่งถึงถนนเนี่ยหน้าถนนที่แป๊บเดียวพี่คนเยอะมากครับพี่ครับ
ถอดหมวกครับกระเป๋าตังไว้ด้านหลังนะครับ ตังไว้ด้านหลังนะครับ
วิกำลังกันวิ แกต่อจากตรงประตูเลยเดี๋ยวแกตั้งกล้องคอยเลย เพราะว่า ไม่ ประตูนู้นเลย ไม้นะ ไม่เทก็ดีครับหรือไม่เทก็วางไว้บนน้ำเลยครับเอาวางบนน้ำ ไม่ต้องเทวางบนน้ำเลยดีที่สุดนะ นี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะสวยสดงดงามจริงๆนะฮะนี่องค์พระปฐมเจดีย์จากยอดลงมานะครับ แล้วเดี๋ยวทิ้วลงมาให้ดูภาพบรรยากาศโอ้โห บรรยากาศนี่ถูกหวยรางวัลที่1 12 ล้านจ้างคนศรัทธามานั่งแบบนี้ไม่ได้นะฮะเขาไม่มากันหมดเพราะเขามีตังค์กันทุกคน โอ้โหฮะภาพแห่งความศรัทธานะฮะจารึกไว้นะจังหวัดนครปฐมนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยโอ้โหนี่ดอกดาวเรืองนี่นัดกันมาโรยหรือไงนี่โอ้โหเหลืองสวยอลามจริงนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านกำลังจะเดินออก สู่ถนนนะฮะด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดอยู่ไหน อยู่ที่กุฏินะ ก็ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะฮะกำลังจะ เดินมุ่งหน้าไปสู่ กุฏิสงฆ์นะฮะของพระพรหมเวทีเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ราช วรมหาวิหารเพื่อกราบนมัสการลาท่านนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ฮะภาพนี่บอกเลยว่า แหมเราก็ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะด้วยนะเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบจะซื้อเครื่องนะฮะซื้อรถโอบีมาจอดถ่ายทอดสดให้ดูเลย ภาพสวยจริงๆประเทศไทยไปหาภาพแบบนี้ที่ไหนได้นะฮะไม่มีแล้วนะครับ มีเงิน10 ล้านนี่ซื้อบรรยากาศนะซื้อความศรัทธาให้มานั่งรอกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่รวยกันทุกคนแต่มานั่งตากแดดตากลมกันแต่เช้านะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ อยู่ที่ไหนฮะเนี่ยอยู่นครปฐมเนี่ยนะมารอนานยังจ๊ะ เพิ่งมาพักใหญ่โอ้โหเสียเปรียบเลยมาทีหลังเขาเนี่ย คนอื่นเขามาแต่ตี 3กว่านะ โอ้บางคนมาตี 5นะฮะนี่โอ้โห นะฮะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะมานั่งรอกลับไหว้หลวงตาบุญชื่นนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับนี่
ดอกไม้บูชาได้เลยนะครับเอากลับไปบูชาได้เลยนะครับท่านขอให้แล้ว
โอ้โหนี่ฮะ คุณแม่เดินเลยครับคุณแม่เดินเลย เดินเลยจ้าคุณแม่จ๋า ถ่ายแล้วเดินหลบเลยนะจ้า ซูมเอาจ้าซูมเอาจ้าจะได้ชัดๆนะซูมเอา
ถ่ายแล้วนะครับหลวงพ่อ ได้ทางออกจาก
เดี๋ยวนั่งนะครับเดี๋ยวนั่งนะ เร็วครับอย่าขวางทางท่านนะครับมา คุณแม่ถ่ายแล้วหลบเลยจ้าแล้วอย่าขวางทางท่านอย่าขวางทางท่านจ้าแม่ อย่าขวางทางท่านนะพี่กันหน่อยพี่เดินนำหน้า2 เมตรกันหน้านั่นแหละพี่กันคนไม่รู้มายืนขวางถ่ายรูปบางคนก็ศรัทธาอยากได้ภาพยืนขวางหน้าเลยหลวงตาเดินไม่ได้นะต้องหยุดอีก
ให้เลี้ยวไปนู้นไม่ขวางอย่างนี้ให้เลี้ยวไปนู้น
โอ้โห ภาพสัญญาณชัดเจนหรือไม่ฮะอยู่จังหวัดไหนกันฮะบอกกันด้วยนะฮะ นี่ฮะ ถ่ายทอดสดจาก
มานะครับตาคอยแล้ว
องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะฮะ สัญญาณดีหรือไม่ชัดเจนหรือเปล่า เสียงดังฟังชัดดีไหมเอาคุณแม่แหมเซลฟี่ห่างกับพระหน่อย อ้าวกันหน่อยครับพี่กู้ภัยโอ้คุณแม่เขาก็จะเซลฟี่ห่างกันระยะเผาขนเลย เดี๋ยวภาพไม่สวยเจ้าคุณแม่จ๋า
นะครับ
ครับมานี่โฉมหน้าครับหนุ่มน้อย กู้ภัยนะถ่ายรูปกับหลวงตาบุญชื่นเป็นคนสุดท้ายเมื่อคืนนี้โอ้โห เอาได้ไม่เป็นไรนั่งแล้วก็นั่งเลยไปพอละพอละมาข้ามฝั่งมา ข้ามฝั่งมานี่มาเลย ถอยหลังไปนิดนึงพี่ถอยหลังไปหน่อย นี่ฮะข้ามถนนมาแล้วนะฮะ ไม่ทันแล้วจ้ะ ถ่ายรูปเฉียงๆนะถ่ายรูปเฉียงๆเฉียงๆได้ ครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวอีกหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้เสวิเชียงรายบุรีนะครับเป็นคน นำเสนอเรื่องราวนะฮะ โอ้โหนี่เป็นผึ้งแตกรังเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับก็เป็นครูบาไก่แล้วก็เป็นสามเณรพราหมณ์นะฮะนี่เดินตามธุดงค์อยู่นะครับ ต้องบอกว่า เป็นภาพที่สวยสดงดงามจริงนี่นำพระไตรมาถวายแต่เช้าเลยนะโอ้สาธุฮะเดี๋ยวท่านก็จะนำไปถวายกับพระคุณเจ้านะฮะ เดี๋ยวขึ้นรถเลยครับขึ้นรถตู้เลยพี่ <coughs> เนี่ยขึ้นรถตู้เลยพี่ขึ้นรถตู้เลยพี่ ใส่ขึ้นรถตู้เลยน้ำไว้ข้างหลังเอาอย่างอื่นใส่
รบกวนนะครับถ้า ถวายเสร็จแล้วนะครับนำน้ำ รบกวนนำน้ำขึ้นรถข้างหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานมีลูกใต้คอยรับอยู่นะครับ รบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับ อันไหนที่ถวายแล้วนะครับ รบกวนนำขึ้นรถข้างหลัง ขอบคุณครับ
แล้วนี่นะภาพบรรยากาศข้างหลังนี่เป็นผึ้งแตกรังเลยนะท่านผู้ชมครับ หลายคนก็ช่วยกันนะนำสิ่งของที่
นำน้ำเข้าบ้านได้นะครับ
มาถวายกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะใส่รถตู้นะครับนะฮะเรามีเจ้าที่จิตอาสาเรานะฮะร่วมกันคัดแยกสิ่งของต่างๆ กล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะคุณวิเชียงรายบุรีกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะใครจะดูหลวงตาบุญชื่นนะครับเข้าไปกราบ นะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์นะฮะก็เดี๋ยวไปดูอีกกล้องหนึ่งนะที่ไลฟ์สดอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ส่วนผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะด้านหลังนะครับหลังจากที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านเดินผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยช่วยกัน นะครับ ยกสิ่งของต่างๆนะครับมาใส่รถนะฮะเป็นขนมนมเนยเป็นดอกไม้มาลัยน้ำดื่มต่างๆนะเพื่อนำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับ ในขณะนี้หลวงตาบุญชื่นก็กำลังจะเข้าไปกราบลานะครับหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะวัดปฐมเจดีย์นะครับ ก็ได้กำลังหลักจากเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นะฮะจังหวัดนครปฐมเนี่ยมาช่วยกันขนสิ่งของต่างๆนะครับ นี่ฮะน้ำดื่มจำนวนหลายคันฮะเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับขอบคุณมากๆทุกคนนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณพี่ครับมานะฮะเดี๋ยวผมก็คงจะต้อง หยุด Facebook Live ไว้นะฮะยามเช้านี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเอาฝากทุกท่านนะฮะออกดูจากไลฟ์นี้แล้วไปดูอีกไลฟ์หนึ่งฮะคุณวิเชียงรายบุรีกำลังจะไลฟ์สดหลวงตาบุญชื่นครับกราบลาหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะวัดองค์ปฐมเจดีย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะใน EP นี้นะครับเดี๋ยวไปชมอีกกล้องหนึ่งที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ